มาจากห้วยโกนจังหวัดน่านนะครับ อันนี้คือหมายเลขหนึ่งนะครับ นางสาวพรจิราหงสิงขอนหมู่หกส่งเข้าประกวดครับ ต่อไปหมายเลขสองนางสาวรมิตาศรีชัย
ผ้าซิ่นตีนจก จากจังหวัดน่านห้วยโกน
หมู่สองส่งเข้าประกวดครับ ผ้าสิ้นผืนนี้มาไก่น้อย นะครับ มาไก่น้อยมาจากสิบสองปันนาครับผ้าสิ้นผืนนี้ นะครับ อ๋อผ้าทอเปิ้นเวลาเปิ้นจกขึ้นมาเนี่ย
เบอร์
มันจะเป็นเส้นหนา
เบอร์หนึ่งนะครับผ้าซิ่นตีนจก
นะครับเปิ้นจะใส่สองเส้น
มาจากห้วยโกนจังหวัดน่านนะครับมาจากห้วยโกนจังหวัดน่านนะครับ
ถึงสามเส้น ดังนั้นเส้นสิบสองปันนาเนี่ยเวลาซักมันจะหนัก
ส่วนเบอร์สองก็
เพราะตอนจกเปิ้นใส่ประมาณสามเส้น
มาจากสิบสองปันนา
นะครับใส่ประมาณสามเส้นประเมินเส้นประเทศไทย
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิบสองปันนาจากประเทศอะไร
ประเทศไทยเปิ้นจะใส่เส้นเดียวมันจะบางนะครับ แต่นี้เปิ้นใส่ จกตอนจกอะครับเป็นลายหงส์นะครับ เปิ้นจะใส่เส้นหนานะครับ ต่อไปหมายเลขสามนางสาวอังคณานุชวงคง หมู่สิบส่งเข้าประกวดนะครับผ้าสิ้นผืนนี้ ถ้าท่านหันมันจะเป็นสองชั้น แต่งด้วยเทปนะครับที่หาซื้อได้ทั่วไป ยงเข้าใจว่าผ้าสิ้นผืนนี้มาจากเมืองอูประเทศลาวครับ
อ๋อ
นะครับราคาสนุนอยู่ที่อยู่ประมาณแปดถึงเก้าร้อยบาท
เบอร์สามมาจากลาวนี่ หมายถึงผ้าซิ่นตีนจกเนี้ย
นะครับแปดถึงเก้าร้อยบาท เพราะว่า
ลายสวยๆงามๆเนี่ยมาจากลาว
มันบัได้โชว์ลวดลายอย่างนักนะครับมันแค่เอาเทปมาแต่งมาได้
ผ้าซิ่นตีนจกมาจากลาว
นะครับ
นะครับ
พิษกับสองพิษกับสองผืนกุดนะครับผืนกลางตกอยู่ประมาณพันสองครับนะครับผืนกลางนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่
เบอร์สามผ้าซิ่นตีนจกมาจากลาวนะครับ
นางสาวสิริยากรพรสวัสดิ์
หมายถึง
หมู่เจ็ดส่งเข้าประกวดครับ
ชุด หมายถึงชุดนะไม่ใช่ผู้เข้าประกวดนะ
ผ้าสิ้นผืนนี้เป็นผืนหนึ่งที่มาจากที่สองปันนาเหมือนกันนะครับ
ก็เบอร์หนึ่ง
ลายเส้นที่เพิ่งจก
เบอร์หนึ่งนะครับผ้าซิ่นมาจาก
จะเป็นลายเส้นที่ใส่ประมาณสองถึงสามเส้น
เบอร์หนึ่งนะครับผ้าซิ่นมาจาก
ดังนั้น
ห้วยโกนจังหวัดน่านนะครับเบอร์สองผ้าซิ่นมาจาก
ลายจกเพิ่นจะหนาและแข็ง นะครับ
สิบสองปันนานะครับเบอร์สามผ้าซิ่นมาจาก
น่าจะน่าจะเป็นคนไทยที่ทอที่ที่สองปันนา
ประเทศลาวนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ
สิ้นผืนนี้ซื้อประมาณพันสองร้อยบาทเหมือนกันครับ
เบอร์สี่ก็ สิบสอง จากสิบสอง
ที่ที่สองปันนานะครับ
เบอร์สี่นะครับผ้าซิ่นก็มาจากสิบสองปันนาเหมือนเบอร์สองเหมือนกันนะครับ
นางสาวสิริยากรทองสวัสดิ์หมู่เจ็ดส่งเข้าประกวดครับ
นี่แต่ละคน
หมายเลข หมายเลขห้า นางสาวณภาวันแสงเรืองหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่หมู่เก้าส่งเข้าประกวด
นี่คนนี้สวย
สิ้นผืนนี้เป็นลายฮับใหญ่มาจากเมืองน่านครับ
สวยทั้งผู้เข้าสวยทั้งคนสวยทั้งชุด
ถ้าท่านถ้าท่านไปเมืองน่านสามารถรู้ได้ครับ ถ้าท่านไปเมืองน่าน ถ้าท่านหันลายแบบนี้นะครับ มันมีตัวเลือกอันนี้พ้นห้องลายหับใหญ่คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดลูกใหญ่อะครับ มันจะมีหลายหับนะครับอย่างสิ้นของน้องเบอร์ซีนี่ เออมันเป็น ประมาณสองหับเล็กนะครับ ใหญ่นี่เป็นงูหับใหญ่เป็นลาย หัวพญานาคนะครับเป็นลายหัวพญานาคนึ่งหับใหญ่นะครับ ต่อไปหมายเลขหก นางสาวระพิพันธ์เรือนคำ อันนี้หมู่ห้าส่งเข้าประกวด
เบอร์หกรับพิพันธ์วินคำ
ไปเต็มมวยไทย หกตันเออนั่นกะ ผ้าสิ้นผืนนี้นะครับเป็นผ้าที่ทอยากที่สุด
โอ้โหถอยากมาก
เป็นของอำเภอเป็นของ อำเภอเชียงของครับ นะครับผืนนึ่ง
อำเภอเชียงของ
อันนี้ผมซื้อมาสองพันสาม
จังหวัดเชียงรายใช่ไหม
ประเดี๋ยวนี้ตกอยู่ประมาณเกือบ
น่าจะเชียงรายนะ
สามพันสี่พันพุทธครับมันทอยาก อันหันลายอย่างนี้เป็นลื้อเชียงของครับ นะครับเป็นลื้อเชียงของ ต่อไป
เชียงของน่าจะเชียงรายนะอำเภอเชียงของอ่ะน่าจะจังหวัดเชียงราย
หมายเลขเจ็ด นางสาวภัทรวดีใจมาธิ หมู่แปดส่งเข้าประกวด
<laughs> โอ้มีสะดุดมีสะดุด
เอาไป ค่อยๆค่อยๆใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆ
ผ้าสิ้นผืนนี้นะครับเป็นผ้าสิ้นที่อยู่ในอำเภอเจียงคำลายอย่างนี้เลยอำเภอเจียงคำก็จะทอลายอย่างนี้หมด นะครับ
เชียงคำน่าจะพะเยาใช่ไหมหรือว่าเชียงราย
มีลายน้ำไหลสีม่วงสีเขียวสีชมพูนะครับตรงกลางสิ้น
เชียงคำน่าจะพะเยาใช่ไหมหรือว่า
แล้วจากนั้นจะการด้วย
จังหวัดไหนพี่นุกก็ไม่รู้เหมือนกัน
สีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็สี สีเขียวมีหมดอันนี้คือ ผ้าสิ้นของแต่ละจังหวัด นางนพมาศรอบนี้ นะครับระวังระวังนางนพมาศนพมาศรอบนี้กระเดียวคณะกรรมการจะคัดห้าคนแต่ก่อนจะคัดห้าคนผมจะให้เปลี่ยนหนึ่งชุดเป็นชุดไทยหรือของป้าหลุย
อ่าประมาณนี้ก็
ตอนนี้ชมความงามของนางนพมาศพร้อมกับห่อผ้าสิ้นไปก่อนนะครับ ใครจะมอบพวงมาลัยก็ได้ เชิญเลยครับ
อ่าประมาณนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
ถือมาในมือบ่ได้เนอะก็เดี๋ยวมันจะปูด นะครับมันจะปูดเชิญครับประหลวงกร
มาถ่ายให้ชมกันกับความงามของนางนพมาศแล้วก็
เอาประหลวงกรนำทีม
ชุดผ้าสิ้น
แม่บ้านเปิ้นปากกล้ากัน
สวัสดีครับ
เอาเชิญเลยครับ